ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเวนดี้แซ่ว่างนะคะตอนนี้นะคะ หนูได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนของ MPLC รุ่นที่ 28 ค่ะ หนูมาจากโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงรายค่ะ และตอนนี้นะคะ หนูก็เรียนที่Cypress Spring High School ค่ะ ที่ Texas ค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว กิจกรรมที่หนูได้ทำ แล้วก็การเรียนให้ฟังกันค่ะ ครอบครัวของหนูนะคะเป็นยังไง ครอบครัวของหนูเป็นคน Black American ค่ะ หรือว่าเป็นคนผิวดำค่ะ เป็นวัยกลางคนค่ะ อายุประมาณ 54 ปี เขามีทั้งหมด 3 คนนะคะ ลูกคนแรกนะคะ เขาก็แบบออกจากบ้านแล้วก็ไปหางานทำแล้ว ส่วนคนที่ 2 ก็เรียนอยู่ที่มหาลัย แต่ว่าอยู่ในรัฐ Texas เหมือนกัน คนที่ 3 อายุน้อยกว่าหนู 1 ปี เขาเรียนเกรด 11 แล้วหนูเรียนเกรด 12 ซึ่งเวลาไปโรงเรียนหรือว่ากลับจากโรงเรียนก็จะไปด้วยกันขึ้นรถบัสไปรอรถบัสด้วยกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าบางทีเขาก็จะมีแบบ มีกิจกรรมหลังเลิกเรียน หนูก็ต้องกลับคนเดียว host หนูนะคะ เป็นคนที่นับถือคริสต์ค่ะ จะเข้าโบสถ์ทุกๆวันอาทิตย์ ประมาณ 8 โมงก็ไปละเพราะว่าโบสถ์กับบ้านห่างกันประมาณ 15 นาทีอะค่ะ อือฮึแล้วก็จะเข้าประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆไม่งั้นก็ 1 ชั่วโมงครึ่ง โดยประมาณ ปกติช่วงแรก ๆนะคะ มาก็จะยังปรับตัวไม่ค่อยได้ เวลาเราเศร้าหรือว่าเราแบบเครียดอะไร สีหน้าหนูก็จะออกเลย host ก็จะมาถามว่า เออเนี่ย แบบ are you okay อะไรอย่างนี้ แล้วก็บางทีเราก็ไม่ไหวเราก็ร้องไห้ต่อหน้า host host ก็แบบเออเป็นคนที่เข้าใจ เพราะว่าเขาเป็นคนคริสต์เขาเป็นคนที่แบบเหมือนเข้าใจในแง่ของบุคคล อะไรอย่างนี้ก็จะแบบมาโอหนู แล้วก็แบบมีคำพูดดีๆ ให้หนูก็รู้สึกว่าเออหนูรู้สึกดีขึ้นมากหลังจากที่แบบเขามาปลอบหนูหรือว่ามาพูดอะไรกับหนูแบบเขาดีมาก กิจกรรมที่หนูได้ทำนะคะตลอดที่หนูมาอยู่ที่นี่หนูอยู่ประมาณ 1 เดือนครึ่งกว่าๆจะ 2 เดือนละ สิ่งที่หนูได้ทำก็คือเหมือนจะมีงาน homecoming ตอนที่หนูมาถึงที่เนี่ยนะประมาณ 1 อาทิตย์ไม่งั้นก็ 2 อาทิตย์ ค่อยถึง homecoming เราก็ต้องจ่ายประมาณ 23 ดอลลาร์ให้เขา แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องดื่มหรือว่าอาหารในงานเราก็ต้องจ่ายแยก แต่ตอนนั้นหนูก็กินข้าวอิ่มอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้ซื้อตรงนั้นแล้วหนูก็แค่ไปจอยกับเขาในงานปาเขาจะเป็นงานปาร์ตี้ในโรงเรียนหนูเขาจะจัดตรงที่เป็น cafeteria ก็คือเป็นเหมือนเป็นโรงอาหาร แล้วก็เราไปก็ไปเต้นตรงนั้นเขาก็จะเปิดเพลงอะไรอย่างนั้น แล้วก็จะมีโซนถ่ายรูปให้เราด้วย ตอนนั้นก็ไปถ่ายด้วยกันเดี๋ยวหนูจะโชว์รูปให้ตรงนี้เลย วันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานะคะ เป็นวันเกิดของหนู เขาก็จัดวันเกิดให้หนูเหมือนกัน ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าเป็นวันเกิด เป็นงานวันเกิดเล็กๆ ที่รู้สึกว่า เออ ตอนนั้นได้กินข้าวพร้อมหน้ากัน เพราะว่าทุกครั้งที่กินข้าวหนูก็กินคนเดียวอะไรอย่างนี้ ก็คือถ้าใครหิวก็ทำกินเองแล้วก็กินตรงนั้นเลย ถึงจะไม่ได้เป็นงานวันเกิดที่ใหญ่มาก แต่ทุกคนอยู่พร้อมหน้า แล้วก็ทุกคนมีของขวัญให้หนู หนูก็รู้สึกว่าเออแค่นั้นก็พอแล้ว อันนี้เป็นตุ๊กตาตัวนี้เป็นพวงกุญแจ อันนี้ host ให้หนู แล้วก็ host mom ให้เป็นผ้าห่ม ซึ่งหนูชอบมาก แล้วก็มีอีกงานหนึ่งที่หนูชอบมากๆ แล้วก็หนูชอบสถานที่ หนูชอบอาหารคือแบบ perfect เป็นงานจบของคนที่ host รู้จัก เขาเรียนพยาบาลแล้วเพิ่งจบ น่าจะจบปีนี้ แล้วเขาก็มาจัดงานฉลองกัน คือแบบหนูชอบมากแล้วแบบพอหนูเห็นเขาหนูรู้สึกแบบโอ้ยแบบหนูอยากเห็นตัวเองในวันที่หนูเป็นแบบนั้นบ้างอะไรอย่างนี้รู้สึกภูมิใจแทนเขามาก แล้วก็แทนพ่อแม่เขาด้วย อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหรือว่างานดีๆที่หนูชอบเหมือนกัน แล้วเรื่องการเรียนนะคะเป็นยังไงบ้าง เราจะเป็นการเดินเรียนค่ะ คือไปถึงปุ๊บไม่ได้มีห้องเรียนแบบให้เราไปนั่งแล้วก็รออาจารย์เข้าสอนเหมือนที่ไทยก็คือไม่ใช่เลย คือเราไปถึงปุ๊บก็ไปแบบไปเจอเพื่อนไปนั่งคุยกันตอนเช้าเราให้กริ่งออกก็จะแบบแยกย้ายไปตามคลาสของตัวเองที่ตัวเองได้เลือกไว้ เขาจะมีวิชาบังคับก็คือ history เขาจะให้เลือกเป็นแบบ world history หรือว่า American history ซึ่งหนูเลือกเป็น world history ค่ะ แล้วก็เป็น government government อันนี้ก็เป็นวิชาบังคับ แล้วก็ math แล้วก็ English ค่ะ English ของหนูจะเป็น English 4 ค่ะ ถ้าเป็น English 4 เขาจะสำหรับเกรด 12 ค่ะ ถ้าเป็น English 3 ก็คือสำหรับเกรด 11 แล้วก็ไล่เรียกกันไป หนูจะเลือกเป็น class dance แล้วก็English 4 แล้วก็ Earth Science แล้วก็ Government Math ของหนูเป็น Algebra ค่ะ แล้วก็ History แล้วก็เป็น Aquatic Science ค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละอันหนูเรียนยังไงบ้าง ค่ะ class dance ของหนูนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนครูเขาก็จะสอนเต้น สอนเต้น สอนเต้น ก็จะมีเพลงมาตลอด สอนเต้น สอนเต้นเสร็จปุ๊บ ถึงเวลาสอบก็จะเป็นสอบเลย ก็คือจะมีแบบ skill dance กับสอบเหมือนเป็น paper แล้วก็ English 4 นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเข้าไปครูเขาก็จะให้งานเลย ไม่ค่อยได้สอน แต่ว่าจะให้งานเลยก็ทำทำทำบางทีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโปรเจกต์ใหญ่ก็จะแบบทำครูเขาก็จะให้เวลาเราทำทั้งในคาบหรือว่าเวลาที่เราว่างก็ได้ ก็แล้วแต่เรา แล้วก็อาจจะมีข้อสอบมาให้ทำบ้าง แล้วก็ควรเข้าไปดูไว้ว่า เออ งานอันไหนที่ครูให้ทำบ้าง หรือว่ามีข้อสอบอะไรที่ครูโพสต์แล้วเราต้องไปทำบ้าง เราก็ต้องเช็คด้วย ส่วน Earth Science ก็ตามชื่อเลยค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรียนเกี่ยวกับโลกอะไรอย่างนี้ เรียนเกี่ยวกับพื้นผิวน้ำ พื้นผิวดินอะไรอย่างนี้ ดูชั้นของโลกแล้วก็วิเคราะห์ซากฟอสซิลอายุของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะยากนิดนึง มันจะทั้งวิเคราะห์แล้วภาษาอังกฤษของหนูก็ยังไม่ได้แบบ professional ขนาดนั้น ก็ยังรู้สึกว่ายัง simple อยู่ แล้วทุกครั้งก็จะเรียนเสร็จก็สอบ เรียนเสร็จก็สอบเลย ส่วนใหญ่ก็จะมีงานเป็นใบเป็น worksheet มาให้ทำด้วย ค่ะ ส่วน government นะคะหนูก็จะเรียนเกี่ยวกับสังคมของอเมริกัน พวกเรื่องการเมือง การปกครอง ระบบปกครองของอเมริกันเป็นยังไง มีด้านบริหาร ด้านตุลาการ แล้วก็ด้านบัญญัติอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องเรียนเจาะลึกไปทีละด้านอันนี้หนูแอบรู้สึกว่ามันยากอยู่ เพราะว่าคือบรรยายอย่างเดียวเลย คือบางทีหนูก็ต้องแบบอัดคลิปเสียงไว้ แล้วก็มาแปลใน Chat GPT อีกทีนึงอะไรอย่างนี้เพื่อให้หนูเข้าใจมากขึ้น ค่ะ ส่วน Math นะคะของหนูก็จะเป็นเรียนเกี่ยวกับ algebra พวกสมการ พวกกราฟอะไรอย่างนี้ค่ะ เข้าไปก็จะเป็นทำเป็น warm up ก่อนเลย มันเป็นทบทวนในสิ่งที่เรียนมาเมื่อวาน ก็จะทำประมาณ 1 ข้อ 2 ข้ออะไรอย่างนี้ แล้วก็ครูเขาก็จะเช็คคะแนนให้ เสร็จปุ๊บครูเขาก็จะมีเนื้อหาใหม่มาให้เรียน แล้วก็ทำงานบ้าง แล้วก็ history ก็เหมือน government เลยค่ะ เป็นวิชาที่อธิบายวิชาสุดท้ายนะคะเป็น aquatic science ค่ะ ซึ่ง aquatic science นะคะ มันจะเกี่ยวกับพื้นที่ในทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับสัตว์น้ำ ก็คือมันจะมี big big project ใหญ่ๆ ก็คือทำเป็นกลุ่มแล้วก็จะทำเป็นแท้งน้ำขนาดใหญ่คล้ายๆอควาเรียม จัดเป็นเหมือนตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำการ test ทุกๆอาทิตย์ ไม่งั้นก็ทุกๆ 2 อาทิตย์ รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจ และที่หนูชอบเลยก็คือโรงเรียนเขานะคะ จะมีอันนี้ให้คนละหนึ่งเครื่องค่ะ เราเรียกว่า Chromebook ค่ะ ก็คือจะทั้งพิมพ์ได้แล้วก็สามารถสัมผัสหน้าจอได้ค่ะ อันนี้เขาก็จะมีให้คนละเครื่องสายชาร์จค่ะ ก็คือหนูคิดว่าสะดวกมากๆ แต่ว่าบางคนก็ใช้โน้ตบุ๊กของตัวเองก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นของโรงเรียนก็ได้ แต่หนูเลือกเป็นของโรงเรียนนะคะ เพราะว่าขนาดที่พกพาง่ายแล้วก็คนอื่นก็ใช้กัน ก็การเรียนที่หมดแล้ว ก็ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ค่ะ ถ้ามีข้อมูลไหนที่ตกหล่นไปนะคะ หนูต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย